พานนั่นแหละ มันต้องรู้เองมันต้องรู้ภายในเราเอง เออความวิมุตติหลุดพ้นต้องเกิดขึ้นแน่นอน ก็เราดูมาตรฐานที่พระเจ้าตรัสอานาปานสติทำให้มากเจริญให้มากย่อมทำให้ฟังเข้าใจว่าย่อมทำให้สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ มันจะครบรอบมันของสติปัฏฐานสี่ เออกายเวทนาจิตธรรม นี่ตัวนี้มันจะครบมัน กายเวทนาจิตธรรมเนี่ยสติปัฏฐานสี่ทำให้มากเจริญให้มากย่อมทำให้ โพชฌงค์ทั้งเจ็ดบริบูรณ์ ตั้งแต่ก็บอกเมื่อกี้ที่บอกว่า จากสติปัฏฐานสี่มันจะยกระดับไปสู่สติสัมโพชฌงค์คำว่าสัมโพชฌงค์นั้นคือธรรมะ คลายทุกข์ธรรมะการตรัสรู้ธรรมะเหนือกฎเหนือเกณฑ์เหนือเหตุเหนือผล ไร้กำหนดกฎเกณฑ์ไร้การยึดมั่นถือมั่นมันเป็นไปเองโดยอัตโนมัติถึงเรียกว่าโพชฌงค์ มันเป็นของมันเช่นนั้นเองมันจะยกระดับของมัน นี่ตั้งแต่สติสัมโพชฌงค์ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์ เออปีติสัมโพชฌงค์ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์สมาธิสัมโพชฌงค์อุเบกขาสัมโพชฌงค์มันจะยกระดับไปทีละขั้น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 ยก เข้าสู่อุเบกขา เดี๋ยวมันก็จะมาหาทุกข์ใหม่อีกนี่เป็นวัฏจักรเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่กับโพชฌงค์ทั้งเจ็ดมากเข้ามากเข้ามากเข้าย่อมเกิดปัญญาวิมุตติหลุดพ้น นี่คือตรัสรู้นิพพาน นี่นี่คือธรรมะที่ มันเข้าใจอยู่ในนี้ไง คือพระเจ้าตรัสเมื่อก่อนเราไม่รู้ แต่เรามาสงสัยว่าเอ๊ะมันมีในหมวดที่พระเจ้าตรัสไหม เราเริ่มอะไรเราเริ่มลมหายใจ พอเริ่มลมหายใจก็มาดูหมวดลมหายใจอ๋อพระเจ้าตรัสอยู่ในหมวดนี้จบ จะไม่ได้ออกนอกทางแล้ว เข้าใจยังทีเนี้ยไม่ได้ออกนอกทางทั้งทั้งที่เราคลายทุกข์ในถ้ำนู่น เราดับทุกข์อยู่ที่ถ้ำนั้น เราไม่รู้เลยธรรมะเป็นยังไงเราไม่รู้ แต่พอมาดูอ๋อจบเพราะเราเห็นสภาวะที่มันเกิดขึ้น ซึ่งเราไปศึกษาที่อื่น มันไม่เข้าใจ แม้แต่ท่านศรีเสดาดอหรือมาธาตุที่ยก ที่ที่เคยได้ฟังก็ไม่เข้าใจเพราะเราอ่านไม่เข้าใจ คือถ้าเพียรมาก มันเกินไปก็ยกอุเบกขาเข้ามา เพราะสิ่งที่เราเห็นคือ ไม่มีอะไรที่จะไปต้องไปยึดมั่นถือมั่นมัน ไม่มีอะไรที่จะเป็น กำหนดกฎเกณฑ์ต้องตั้งอะไรทั้งสิ้น เพราะระบบของพระจงคือไม่ต้องตั้งไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น มันยกระดับของธรรม เข้าใจยกระดับของธรรมไหมล่ะ ไม่แล้วไม่เลือกไม่เฟ้นอะไรทั้งสิ้น นี่เราทำเรื่อยๆนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบของโพชฌงค์เจ็ดก็บอกแล้วคลายทุกข์ เพราะฉะนั้นทุกข์กับความดับทุกข์มันก็อยู่ที่โพชฌงค์นั่นเอง โรคภัยไข้เจ็บหายถ้าเรามามองมามองที่บาปบุญคุณโทษ กรรมกับผลของกรรม เราเข้าสู่วิปัสสนากรรมฐานบุญย่อมเกิด เข้าใจบุญเยอะไหมล่ะ คือลักษณะของบุญนะทีนี้ เราดูลักษณะของบุญ